นี่เลยครับนักเตะหาช่องดีจบสกอร์คม Samuel Eto'o free agent สวัสดีวัยรุ่นชาว FIFA Online สี่ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนักเตะตัวนี้เลย Samuel Eto'o นะครับ Samuel Eto'o ปีที่ผมจะมารีวิวคือปี เอฟ เอ นะครับ เรียกว่าเป็นปีที่ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นตัวที่หาช่องค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเราลองไปดู stat ของตัวนี้กันเลยไป เย่อ่ะและนี่คือ stat ทุยอ่ะและนี่คือ stat ของ Samuel Eto'o ปี เอฟ เอ นะครับ อย่างตัวในคลิปที่ผมจะรีวิวเนี่ย ผมใช้ประมาณบวกสองถึงบวกสามเนาะ แต่ว่าผมจะแนะนำเพื่อนๆนะว่าถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณนิดนึง แนะนำให้ซื้อบวกห้าไปเลย บวกห้าจะ stat จะสวยมากๆ ความเร็วเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะ พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบสาม แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Samuel Eto'o ปีนี้โคตรคุ้มนะ ก็คือเรื่องของค่ายืนตำแหน่งที่ให้มาถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลยนะครับ แล้วก็จบสกอร์ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็คือ finish shot แล้วก็ long shot taker นะ ก็คือยิงไกลกับยิงปั่นโค้งนะครับ ราคาบวกห้าเนี่ย มันจะสงวนราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เอ็ม เนาะ บวกหนึ่งเนี่ย แค่ หนึ่งร้อย เอ็ม เอง ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างราคาถูกมากเลยนะ เอฟ พี แค่ ยี่สิบสอง เอง เป็นคนที่ถนัดสองเท้าด้วย ซ้ายห้าขวาห้า ถ้าอยากลองยิงอ่ะ ก็ยิงเป็นขวาดีกว่า ชัวร์กว่านะสำหรับเอโต้ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าจุดเด่นอยู่ที่การจบสกอร์ ยืนตำแหน่งหาช่อง ถ้าดูจากตัวไฮไลท์เนี่ยจะรู้เลยว่าถ้ามันได้เข้ากรอบเขตโทษเมื่อไหร่ ไม่มีพลาดแน่นอนนะอาจจะมีพลาดบ้างที่ยิงไกลนะ ค่ายิงไกลมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ผมบอกเลยมันไม่ค่อยเหมาะกับยิงไกลเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษ เรียกว่าเป็นตัวจบสกอร์ได้ดีเลย บวกห้า ห้าพันล้านคุ้มมากไป เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลย let's go สิ่งแรกที่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเจ้านักเตะตัวนี้นะ คือการหาช่อง Samuel Eto'o เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่หาช่องดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ถ้าสมมติว่าไปเล่นเกมที่เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ย จะสามารถทำให้เราสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีมากขึ้น แต่ยังไงผมก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าคุณงบไม่เยอะมาก แนะนำหน้า สอง หรือว่าหน้า สาม หรือว่าเล่นหน้า สี่ ไปเลย มันจะช่วยสร้างสรรค์เกมรุกได้มากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องที่กองกลางแทงทะลุช่องแล้วหายเลยเนี่ย มันจะมีบางจังหวะที่หายแล้วก็ไม่หายนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะหายซะส่วนใหญ่นะ แทงปุ๊บหลุดปุ๊บหลุดกองหลังแน่นอน ถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษจบสกอร์ได้แน่นอนนะครับ แล้วหัวข้อต่อไปที่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเจ้าตัว Samuel Eto'o ตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่ายิงในขอบเขตโทษคมมาก เท้าซ้ายเท้าขวา คมหมดซ้ายก้อยคมมาก หรือว่าจะเป็น low shot นะ ก็คมเหมือนกัน แต่จุดด้อยที่ผมเห็นส่วนใหญ่ที่เล่นมาอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือมันชอบโดนกระแทกง่ายไปหน่อย รู้สึกว่าตัวมันเล็กก็จริงแต่ว่ามันก็แอบไม่ค่อยพลิ้วมากเท่าไหร่นะ แนะนำถ้าจะเล่นคือแทงทะลุช่อง หรือว่าไม่ก็เล่นหน้าสามหรือว่าหน้าคู่ มันจะช่วยแบบส่งกันไปกันมาส่งเลี้ยงไปเลี้ยงมาจนถึงในกรอบเขตโทษแล้วก็จบสกอร์เนาะ ส่วนในเรื่องของการยิงไกลต้องบอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนที่ดู stat นะ ค่ายิงไกลมันน้อย แล้วเล่นในเกมจริงๆนี่มันน้อยจริงๆนะ คือ มันยิงไกลไม่ค่อยเข้าเลย เรียกว่าแบบต้องหาลูกบงลูกบักนะ ถึงจะยิงเข้า เรียกว่าถ้าใครเอาไปเน้นยิงไกลอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของความคุ้มค่าเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะ Samuel Eto'o เนี่ยเป็นนักเตะที่ตั้งแต่ FIFA Online สามแล้วเนาะสองตั้งสามคือ เป็นตัวในตำนาน เรียกว่าเป็นตัวในตำนานดีกว่า หาช่องดี จบสกอร์ดี เรียกว่าถ้ามีอยู่ในทีมไว้ไม่เสียหายนะ เอามาเป็นตัวสำรองบ้างตัวหลักบ้าง เรียกว่าซื้อมาคุ้มแน่นอนไม่มีผิดหวังนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ภาพรวมของตัวละครตัวนี้ เรียกว่าอย่างที่ผมบอกไปเสมอๆมาตลอดคลิปนะ คือหาช่องดี จบสกอร์ดี แต่ยิงไกลไม่ดี นี่เรียกว่าจะเป็นสาม topic หลักเรียกว่านิยามของตัวนักเตะคนนี้ได้เลย ถ้าให้คะแนนนักเตะคนนี้เต็ม สิบ ผมให้ที่ เจ็ดคะแนนนะครับ ยังไงก็ลองไปใช้ดูได้นะครับ เรียกว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสุดท้ายนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you again next time เจอปืนครับ